สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้เราอยากจะชวนคุณลองถามตัวเองดูค่ะ คุณเคยตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกไหมคะ ว่าร่างกายมันหนักไปหมด ไม่อยากลุกจากเตียง ไม่อยากเริ่มต้นวัน ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่กดเลื่อนนาฬิกาปลุก มันก็ยังรู้สึกเหนื่อย เหมือนยังไม่พร้อมจะเผชิญกับอะไรเลย หรือบางเช้าคุณอาจรู้สึกหมดไฟ ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มทำอะไรด้วยซ้ำ เหมือนพลังมันหายไปตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นวันแล้ว ถ้าใช่ ขอให้คุณอยู่กับเราตรงนี้ค่ะ เพราะคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสูตรง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณลุกขึ้นมาแบบมีพลัง และสิ่งที่คุณจะได้จากการฟังวันนี้ มันไม่ใช่แค่การตื่นเช้าเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตได้เต็มพลัง ตื่นขึ้นมาแบบที่คุณรู้สึกว่า เออ วันนี้ฉันพร้อม ฉันโอเค ฉันเลือกได้ว่าจะให้วันนี้มันเป็นยังไง เพราะเราทุกคนมีเช้าแบบนี้ได้ค่ะ และมันไม่จำเป็นต้องยาก ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน คุณไม่ต้องเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งในทันที แต่คุณสามารถเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริง ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเลย ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดเรื่องสูตรง่ายๆ เราอยากชวนทุกคนลองปรับมุมมองเรื่องเช้ากันสักนิดนะคะ หลายคนอาจจะเคยมองว่า เช้าก็คือแค่จุดเริ่มต้นของวัน เราตื่นขึ้นมา ล้างหน้า แปรงฟัน กินข้าว แล้วก็ออกไปทำงาน ไปโรงเรียน หรือทำหน้าที่ของเราไปตามปกติ มันเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำซ้ำๆ โดยไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรพิเศษเลย แต่ความจริงแล้ว เช้ามีพลังมากกว่านั้นเยอะค่ะ เพราะทุกเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้น มันคือการประกาศว่า คุณได้รับโอกาสใหม่อีกครั้ง ไม่ว่าคืนก่อนหน้าจะหนักหนายังไง คุณอาจจะล้มเหลว ทำพลาด เจอเรื่องเครียด หรือเหนื่อยจนแทบจะลุกไม่ขึ้น แต่ทันทีที่ฟ้าสว่าง เช้ามันมอบหน้ากระดาษเปล่า ให้คุณเขียนชีวิตบทใหม่เสมอค่ะ และถ้าเราลองสังเกตดู คนที่ประสบความสำเร็จมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจใหญ่ นักกีฬาโอลิมปิก หรือแม้แต่นักสร้างสรรค์ชื่อดัง พวกเขามักให้ความสำคัญกับเช้ามากเป็นพิเศษ เพราะเช้าคือเวลาที่สมองยังสดที่สุด ร่างกายยังไม่ถูกใช้งาน และหัวใจยังไม่ถูกรบกวนด้วยเรื่องรอบตัว มันคือช่วงเวลาที่คุณยังบริสุทธิ์จากสิ่งรบกวนทั้งหลาย พูดให้ง่ายเลยค่ะ เช้าคือเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองมากที่สุดจริงๆ เป็นช่วงที่คุณจะได้ตั้งโทนเสียง ตั้งพลัง และกำหนดทิศทางของทั้งวัน แม้วิทยาศาสตร์เองก็ยืนยันสิ่งนี้เหมือนกันนะคะ เพราะในตอนเช้าร่างกายของเราจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมา ฮอร์โมนตัวนี้ไม่ใช่แค่ทำให้ตื่น แต่ยังช่วยกระตุ้นให้สมองแจ่มใส ร่างกายสดชื่น และจิตใจพร้อมลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้น พูดให้ง่ายเลย มันเหมือนปุ่มสตาร์ทตามธรรมชาติที่ถูกออกแบบมาเพื่อบอกเราว่า นี่แหละคือเวลาของการเริ่มต้นใหม่ และถ้าเราใช้พลังของตอนเช้าเป็น มันก็จะเหมือนการตั้งโทนเสียงให้กับทั้งวันเลยค่ะ ลองนึกภาพเหมือนเปิดเพลง ถ้าเช้าของคุณเริ่มด้วยเพลงเศร้า ทั้งวันก็อาจจะหม่นไปหมด แต่ถ้าเช้าของคุณเริ่มด้วยเพลงที่มีจังหวะสดใส มีพลัง คุณก็จะอารมณ์ดี และมีแรงขับเคลื่อนไปตลอดทั้งวัน ดังนั้นว่าวันนี้คุณจะหมดแรง ท้อแท้ หรือวันนี้คุณจะสดใสพร้อมลุย มันไม่ได้เริ่มที่ตอนบ่ายหรือตอนเย็นหรอกค่ะ แต่มันเริ่มจากเช้านี้นี่เอง ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าถ้าอยากตื่นเช้าแล้วมีพลังจริงๆ เราต้องทำอะไรบ้าง วันนี้เราเตรียม 5 สูตรง่ายๆ มาให้ทุกคน ซึ่งไม่จำเป็นต้องทำครบทุกสูตรในทันทีนะคะ แค่เลือกสักข้อหรือ 2 ข้อที่เหมาะกับคุณก่อนก็พอ แล้วค่อยๆ ปรับไปทีละนิด สูตรที่ 1 จัดการคืนก่อนเช้า หลายคนพลาดตรงนี้บ่อยมากเลยค่ะ คืออยากตื่นมาสดชื่น แต่เมื่อคืนกลับนอนดึก ดึกเพราะติดมือถือ เลื่อนฟีด ดูคลิป ดูซีรีส์ไปเรื่อยๆ พอรู้ตัวอีกที เที่ยงคืน ตี 1 แล้ว พอเช้าตื่นก็เลยกลายเป็นหัวหนักๆ ตาบวมๆ เหมือนร่างกายยังไม่ได้นอนเต็มอิ่ม เราขอให้คุณลองเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตทันที แต่เริ่มจากปิดจอเร็วขึ้นนิดเดียว ก่อนวางมือถือลองบอกตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังลงทุนกับพลังของวันพรุ่งนี้ เพราะการนอนไม่ใช่การเสียเวลา แต่คือการชาร์จพลัง เหมือนโทรศัพท์ค่ะ ถ้าเราปล่อยแบตหมดจนดับ ต่อให้แอปดีแค่ไหนก็เปิดไม่ติด ร่างกายเราก็เหมือนกันเลย ถ้าไม่ชาร์จเต็ม คุณก็ไม่มีพลัง ไปทำงาน ไปเรียน ไปใช้ชีวิต และที่สำคัญ เวลาที่เรานอนอย่างมีคุณภาพ ฮอร์โมนในร่างกายจะช่วยซ่อมแซม ช่วยจัดระเบียบความจำ และช่วยให้เช้าวันใหม่สดชื่นขึ้นโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ดังนั้นถ้าอยากตื่นเช้าแบบมีพลังจริงๆ อย่าเริ่มจากตอนเช้าเพียงอย่างเดียว แต่เริ่มจากคืนก่อนเช้าค่ะ สูตรที่ 2 ลมหายใจกับแสงแรก บางคนอาจจะคิดว่า แค่หายใจมันจะช่วยอะไรได้จริงหรอ แต่เชื่อไหมคะ วิธีง่ายๆ ที่ดูธรรมดานี่แหละ กลับเป็นสวิตช์ที่ทำให้ร่างกายตื่นขึ้นมาได้อย่างนุ่มนวลที่สุด ลองนึกภาพนะคะ ถ้าคุณเป็นนักเรียนที่ต้องรีบออกไปโรงเรียนแต่เช้า ก่อนจะสะพายกระเป๋าเดินออกจากบ้าน ลองแค่เปิดหน้าต่าง สูดลมหายใจลึกๆ 3 ครั้ง ให้ลมเย็นๆตอนเช้าหรืออากาศสดชื่นไหลเข้าไปในปอด ใช้เวลาไม่ถึง1นาที แต่คุณจะรู้สึกเลยว่า ร่างกายมันเหมือนถูกปลุกขึ้นมา เพราะเวลาที่เราหายใจลึกๆ ร่างกายจะได้รับออกซิเจนมากขึ้น หัวใจก็จะสูบฉีดโลหิตได้ดีขึ้น สมองก็จะปลอดโปร่งขึ้นทันที ยิ่งถ้าได้แสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าส่องเข้ามา ฮอร์โมนในร่างกายเราจะเริ่มทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ แสงแดดจะช่วยกระตุ้นเซโรโทนิน ที่เกี่ยวข้องกับความสุข และช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพให้สมดุล พูดง่ายๆก็คือ การหายใจลึกๆ ท่ามกลางแสงแรกของวัน มันเหมือนการกดปุ่มรีเซ็ตทั้งร่างกายและจิตใจ คุณจะรู้สึกสดชื่นขึ้น มีสมาธิขึ้น และพร้อมจะก้าวออกไปเริ่มวันใหม่อย่างมั่นใจค่ะ สูตรที่ 3 ขยับตัวเบาๆ หลายคนเข้าใจผิดค่ะ ว่าถ้าจะทำให้ร่างกายสดชื่นตอนเช้า ต้องลุกมาวิ่งเลย หรือออกกำลังกายหนักๆถึงจะ work แต่จริงๆ แล้วไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นค่ะสำหรับคุณแม่บ้านที่ต้องตื่นมาทำอาหารเช้า หรือต้องรีบเตรียมงานต่างๆ แต่เช้า ลองเริ่มง่ายๆ จากการหมุนไหล่ ยืดแขน ยืดหลัง หรือเอี้ยวตัวเบาๆ แค่ไม่กี่นาที ร่างกายคุณจะพร้อมทำงานมากขึ้น กว่าการตื่นแล้วลุยงานทันทีเยอะเลยค่ะ เพราะตอนที่เรานอนหลับ ร่างกายเหมือนหยุดนิ่งอยู่หลายชั่วโมง กล้ามเนื้อ ข้อต่อ ระบบไหลเวียนเลือดยังทำงานช้ากว่าปกติ ดังนั้นถ้าเราลุกขึ้นมาแล้วรีบใช้งานทันที เหมือนเครื่องจักรที่ถูกเปิดโดยไม่วอร์ม มันก็จะติดติดขัดขัดๆเมื่อยง่าย เหนื่อยง่าย แต่ถ้าเราขยับตัวเบาๆก่อน มันจะเหมือนการกดปุ่ม warm up ให้ชีวิต เลือดจะไหลเวียนดีขึ้น ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองมากขึ้น ผลลัพธ์คือ คุณจะรู้สึกว่าร่างกายเบากว่าที่คิด และหัวใจก็เหมือนได้ถูกปลุกอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ่งถ้าใครมีอาการปวดเมื่อยสะสมจากการนั่งทำงาน หรือยืนทำงานมานานๆ การยืดเหยียดแค่ไม่กี่นาทีตอนเช้า จะช่วยคลายความตึงได้มากกว่าที่คิดเลยค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ขยับเล็กน้อยแต่ได้ผลใหญ่ มันคือการส่งสัญญาณบอกทั้งร่างกายและสมองว่า ฉันพร้อมแล้วสำหรับเช้าวันใหม่ สูตรที่ 4 ขอบคุณและการตั้งเจตนา หลายครั้งเราตื่นเช้ามา แต่หัวใจเรากลับหนักตั้งแต่ยังไม่เริ่มวัน เพราะรู้ว่าเดี๋ยวต้องเจองานกดดัน ต้องเจอประชุม ต้องเจอเรื่องที่เราไม่อยากเจอ ถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศที่ชีวิตวนอยู่กับตารางประชุม กับ deadline ที่ไม่จบสักที ลองใช้เวลาเพียง1นาทีเท่านั้น ไม่ต้องมากเลยค่ะ ระหว่างที่นั่งรถไปทำงาน หรือก่อนจะนั่งลงที่โต๊ะ ลองบอกตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันจะใจเย็นขึ้น วันนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กๆ มาทำลายพลังของฉัน หรือวันนี้ฉันจะหาความสุขเล็กๆ ระหว่างวันให้เจอ คำพูดเหล่านี้มันอาจฟังดูเรียบง่าย แต่จริงๆ แล้วคือการตั้งเจตนาให้กับทั้งวันค่ะ และถ้าเสริมอีกนิด ลองหาสิ่งเล็กๆ ที่คุณขอบคุณได้จากชีวิตตอนเช้า เช่น ขอบคุณที่วันนี้ฉันยังมีโอกาสตื่นมาเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณที่ฉันมีครอบครัวอยู่ข้างๆ หรือแม้แต่ขอบคุณที่ฉันยังหายใจได้ ความรู้สึกเล็กๆ แบบนี้จะทำให้ใจเรานุ่มลงและแข็งแรงขึ้นพร้อมกัน คุณจะประหลาดใจเลยค่ะ ว่าเจตนาเล็กๆ และความรู้สึกขอบคุณเพียงนาทีเดียวตอนเช้า มันสามารถเปลี่ยนทั้งบรรยากาศในวันได้จริง ๆ จากวันที่เหมือนจะตึงเครียด กลับกลายเป็นวันที่เบาลง และเต็มไปด้วยพลังใจ พูดง่ายๆ นี่ไม่ใช่แค่การตื่นมาใช้ชีวิต แต่คือการตื่นมาเลือกทิศทางของหัวใจก่อนเริ่มต้นวันค่ะ สูตรที่ 5 เติมพลังง่ายๆ สำหรับใครที่ตื่นเช้ามาแล้วรีบวิ่งออกจากบ้านทันที ไม่ทันได้กินอะไรเลย บางคนแค่แปรงฟันแล้วก็พุ่งขึ้นรถไปทำงานทันที สิ่งแรกที่อยากให้คุณลองคือน้ำเปล่าหนึ่งแก้วก่อนค่ะ มันเหมือนการกดปุ่มสตาร์ทให้ร่างกาย เพราะตอนที่เราหลับไป 6-8 ชั่วโมง ร่างกายเราเสียทั้งน้ำและแร่ธาตุไปเงียบๆโดยที่เราไม่รู้ตัว น้ำแก้วแรกตอนเช้า จึงไม่ใช่แค่การดับกระหาย แต่คือการปลุกทั้งระบบภายในให้ตื่นขึ้น หลังจากนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารเช้าที่หรูหราหรือยุ่งยากเลยค่ะ อาจจะเป็นผลไม้ชิ้นเล็กๆ โยเกิร์ตสักถ้วย ขนมปังโฮลวีตหนึ่งแผ่น เพียงพอให้ร่างกายได้เชื้อเพลิงเบื้องต้นสำหรับลุยงานต่อ เพราะลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าเราเอารถที่น้ำมันเป็นศูนย์ขับออกไปบนถนน มันก็ต้องดับแน่ ๆ ร่างกายเราก็ไม่ต่างกันค่ะ ถ้าออกจากบ้านโดยที่ไม่มีพลังงานติดตัวเลย มันก็จะพังง่าย เหนื่อยง่าย และท้อทั้งวัน แค่เริ่มจากเติมพลังเล็กๆ ตอนเช้า คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีแรงมากขึ้น ใจพร้อมลุยมากขึ้น ไม่ใช่เพราะอาหารหรู แต่เพราะคุณดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นวันค่ะ และนี่คือ 5 สูตรง่ายๆ ที่เราออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนทำได้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน คนทำงาน หรือแม่บ้าน คุณก็สามารถปรับใช้ได้ตามชีวิตประจำวันของคุณเองเลยค่ะ ทั้งหมดที่เราเล่ามา บางคนอาจจะฟังแล้วแอบคิดในใจว่า โห มันจะเป็นไปได้หรอ ฉันไม่ใช่คนตื่นเช้านะ หรือบางคนก็อาจบอกว่า ชีวิตฉันวุ่นขนาดนี้จะมีเวลามานั่งขอบคุณหรือยืดแขนยืดขาได้ยังไง เราอยากบอกตรงนี้เลยค่ะว่า ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมด และไม่จำเป็นต้องทำให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง มันไม่ได้เกิดจากการทำอะไรยิ่งใหญ่ครั้งเดียวหรอกค่ะ แต่มันเกิดจากการเลือกเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำได้ทุกวัน คุณอาจจะเริ่มจากแค่ดื่มน้ำหนึ่งแก้วตอนตื่น หรือแค่สูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะลุกจากเตียง แค่นี้คุณก็ได้เริ่มแล้วค่ะ ชีวิตจริงไม่จำเป็นต้อง perfect และเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใครทั้งนั้น คุณอาจจะไม่ตื่นตี 5มาวิ่งเหมือน CEO ชื่อดัง คุณอาจจะยังนอนดึกเพราะต้องเลี้ยงลูกเล็ก หรือบางวันคุณอาจจะยังเผลอกดเลื่อนนาฬิกาปลุกอยู่บ้าง แต่ขอแค่คุณตั้งใจจะเริ่มเปลี่ยนนิดเดียวในเช้าวันนี้ มันก็เพียงพอแล้วค่ะ ที่จะทำให้พรุ่งนี้ของคุณแตกต่างออกไป อย่าลืมนะคะ เราไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ คือการเริ่มต้นเล็กๆ ที่ทำได้จริง และเมื่อคุณทำซ้ำไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นพลังใหญ่ที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณได้แน่นอนค่ะ ทั้งหมดที่เราเล่าให้ฟังวันนี้จริง ๆ ไม่ได้ต้องใช้เวลาเยอะเลยนะคะ บางข้อใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำแต่มันคือการส่งสัญญาณให้กับทั้งกายและใจว่า วันนี้ฉันเลือกจะเริ่มต้นใหม่ วันนี้ฉันเลือกจะมีพลัง เช้าไม่ใช่แค่ช่วงเวลาของวัน เช้าคือโอกาสค่ะ โอกาสที่จะลุกขึ้นมาใหม่ แม้ว่าคืนก่อนหน้านั้นเราจะเจออะไรมา เช้าคือเวอร์ชั่นล่าสุดของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิมที่เต็มไปด้วยความเหนื่อย ความท้อ หรือความผิดพลาดเมื่อวานอีกต่อไป และที่สำคัญ การเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องรอวันปีใหม่ ไม่ต้องรอจันทร์หน้า ไม่ต้องรอให้พร้อม เพราะทุกครั้งที่พระอาทิตย์ขึ้น คุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เสมอ ลองคิดดูสิคะ ถ้าคุณเริ่มจากการเลือกเล็กๆ ที่ง่ายที่สุดในพรุ่งนี้ แล้วเก็บสะสมการเลือกเล็ก ๆ เหล่านี้ไปทุกวัน อีกหนึ่งสัปดาห์ อีกหนึ่งเดือน หรืออีกหนึ่งปีข้างหน้า คุณจะมองย้อนกลับมาแล้วรู้สึกได้เลยว่า ชีวิตฉันเปลี่ยนไปจริง ๆ ดังนั้นอย่าปล่อยให้เช้าพรุ่งนี้เป็นเช้าที่ผ่านไปเฉยๆนะคะ ลองหยิบหนึ่งในสูตรง่ายๆ ที่เราเล่าไป ไปลองทำดู แล้วคุณจะเห็นพลังของมันด้วยตัวเอง และถ้าคุณได้ลองแล้วอยากชวนมาคุยกันค่ะ สูตรไหนที่คุณรู้สึกว่าเหมาะกับคุณที่สุด หรือมีสูตรลับของคุณเองที่ทำให้เช้าเติมพลัง พิมพ์แชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เราอยากอ่านมากๆ ขอบคุณจริงๆ ที่อยู่ฟังกันมาจนถึงตรงนี้ค่ะ เราเชื่อว่าถ้าคุณลองใช้สูตรเหล่านี้ เช้าของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะไม่แค่ตื่น แต่จะตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตได้เต็มพลัง และอย่าลืมนะคะ ทุกเช้าที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมา มันคือโอกาสใหม่เสมอ ไม่ว่าคุณจะล้มมามากแค่ไหน หรือเคยพลาดมากี่ครั้ง เช้าวันนี้คุณยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ เพราะทุกเช้าของคุณคือพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง ถ้าคลิปนี้ช่วยเติมแรงบันดาลใจให้คุณได้บ้าง อย่าลืมกดติดตามช่องพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ